เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ยอดเหล็กเพชรครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
โอ้โห ไฟนี้ใจหายใจคว่ำจริงๆนะครับนะถือว่าเป็นอีกไฟหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าโคตรมันเลยจริงๆนะครับ พูดถึงการชกในไฟนี้สักนิดหนึ่งครับ ยอดเหล็กเพชรการเตรียมพร้อมเป็นอย่างไรบ้าง
พูดถึงไฟไฟนี้นะครับก็เตรียมพร้อมมาตั้งแต่แพ้ก้องศึกไปผมก็พักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็พอมีรายการก็กลับมาซ้อมมวยเลยครับผมก็บอกว่าต่อยเจอน้องผึ้งหลวง
อือหือ
ก็กลับมาซ้อมมวยได้เดือนกว่าๆครับผม
เดือนกว่าๆสำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้
ครับผม
แล้วเมื่อรู้ว่าเจอกับผึ้งหลวงรู้สึกยังไง
ก็ก็หนักใจทุกคนครับเพราะว่าในวันมันไม่มีหมูอยู่แล้วครับผมไม่ว่าห้ายกต่อยกันไม่ได้ใครบอกว่าห้ายกต่อยกันไม่ได้เป็นแบบห่างกันเยอะอย่างนี้ไม่มีแน่นอนครับมาต่อยวันลุมพินีไม่มีแน่นอนครับ
อือหือ
ครับผมรับประกันได้เลยครับ
ดูเคยดูเขาชกแล้ว
ครับผม
รู้สึกไงบ้างหนักใจไหมเจอตัวนี้
ก็ ถามว่าหนักใจไหมหนักใจทุกทุกทุกคนครับที่ต่อยครับผมเพราะว่าน้องเขาก็มีอาวุธรุนแรงครับผมมีลูกหนักลูกตายของเขาครับผม
แสดงว่าไฟเนี่ยยอดเหล็กเพชรทำการบ้านเยอะมาก
ครับผม
นะฮะแล้วขึ้นมาเจอกันจริงๆสถานการณ์จริงเนี่ยกดดันไหม
ก็พอสมควรอยู่ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาแบบไหนอย่างนี้ครับเพราะว่าแบบเผื่อน้องเขามาแบบสวยงามแบบหนีแบบวนออกฉีกข้างออกข้างอย่างนี้ครับผมตามไม่ทันอย่างนี้ครับคิด
อืม
ก็คิดหนักพอสมควรอยู่ครับผม
แต่เราก็ต้องเดินเร็วเดินเพื่อจะกดดันเขา
ใช่ครับผมผมก็กลับไปฟิตซ้อมตรงนี้ครับเน้นความเร็วอย่างเดียวครับผมเพราะว่าลูกหนักลูกเอ็ดลูกทนผมมีอยู่แล้วครับผม
อืม แต่ว่ายกแรกเราดันมาพลาดอีก
ครับผม
ป้งเข้าไปขวาลูกนั้น
<laughs> นั่งแล้ว
รู้ มันมันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่าเรามันยังไง
ก็นั่งเลยครับก็แบบทรุดลงไปเลยครับนั่งลุกขึ้นมาก็แบบไม่มีอะไรครับผม
อ่าฮะแต่ก็คิดว่าเฮ้ยใจยังสู้อยู่นะ
ครับผมคิดว่าใจยังสู้อยู่ครับ
นะฮะ ครับผมหมดยกแรกไปโอเคการแก้เกมมันมีที่มุมมันมีอยู่แล้วล่ะนะฮะ
ครับ
ก็ต้องมาเดินลุยมากขึ้นในยกที่สอง
ครับ
ยกสองเป็นไงชกได้ตามแผนไหม
ยกสองก็ตามได้ตามแผนครับผมเพราะว่าเดินเดินเร็วขึ้นครับน้องเขาเริ่มไม่หนีแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มมาแรกแล้วครับเริ่มไม่หนีแล้วครับ
อือหือ เริ่มแรกนี่เข้าเข้าเข้าทางเราเลย
ครับผมเพราะว่าน้องเขาเริ่มไม่หนีแล้วครับโดนขาโดนลำตัวไปโดนศอกเข้าไปเริ่มไม่หนีแล้วครับ
อ่าฮะ
ครับ
นะครับหมดยกสองไปนี่ความมั่นใจเป็นไงตอนนั้น
ก็ยังไม่มั่นใจครับเพราะว่าต้องเพราะว่าโดนนับอยู่ครับต้องเดินต้องพี่เลี้ยงก็บอกให้เดินอีกครับผม
นะฮะ
ก็ต้องเดินอีกต้องเร่งออกอาวุธมากกว่านี้ครับเพราะว่ายกสองเห็นเขามีอาการนิดๆแล้วครับผม
ใช่นะครับจนกระทั่งมาถึงยกที่สามยกตัดสินแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เราได้ช็อตที่ว่าเราได้นับแปดคืน
ครับ
เปี้ยงเข้าไป
ครับผม
คิดว่าเป็นไงหมัดนั้น
โอ้คิดว่าต้องต้องได้นับคืนแล้วครับต้องว่าต้องยำแล้วครับลุกขึ้นมาต้องยำแล้วครับ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จัดหนักเลย
ครับผม
นะแล้วก็เขาก็โอเค แพ้น็อกไป
ครับผม
ตอนนั้นรู้สึกรู้สึกไงมันโล่ง
มันโล่งมากเลยครับดีใจมากครับที่ที่แบบชนะน็อกได้ครับผมดีใจมากครับ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ได้อีก สามแสนห้าหมื่น ด้วย
ครับ
นะครับผม ของยอดเหล็กเพชรนี่ต่อย ONE ลุมพินีมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ
แปดแปด แปดครั้งหรือเก้าครั้งนี่แหละครับ
ครั้งนี้ครั้งที่เก้า
น่าจะน่าจะใช่ครับ
นะฮะ แพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้ง
<laughs> ผมจำแต่ได้จำสี่ไฟต์หลังได้ครับสี่ไฟต์หลังแพ้สามชนะหนึ่งครับ
อ่า
ครับผม
ฮะแพ้สามชนะหนึ่งนะฮะ
เอ้ยแพ้
นี่
ห้าไฟต์หลัง
อือหือ
แพ้สามชนะสองครับ
ครับผมนะครับไฟนี้ว่าไปแล้ว
ครับ
เรามีอะไรต้องไปแก้ไข
ก็ต้องเน้นเน้นความเร็วเน้นออกอาวุธเร็วๆกว่านี้มากครับ ออกต้องออกเร็วๆกว่านี้เยอะเยอะครับ
ความแข็งแรงทนทานยัง
ครับความแข็งแรงเรามีอยู่แล้วครับผม
อือหือ ก็ต้องแก้ไขมากขึ้น
ครับผม
ตอนนี้มองไปถึงเรื่องของ สัญญาสัญญา
ก็ ตอนนี้ผมก็ ขยับลงมาเวทลงมาต่อยร้อยสามห้าแล้วครับผมเพราะว่า
อ่าฮะ
ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนครับต้องถ้าชนะสวยๆก็โอกาสก็คิดว่าน่าจะได้ครับผม
อ่า นะครับ
น้ำหนักร้อยสามห้านี่เป็นน้ำหนักที่เราชอบเลยไหม
แต่ตอนปีหกสองนี่ผมชอบมากเลยครับตอนนั้นผมต่อยน้ำหนักนี้ตลอดครับผม
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ต่อยอีกเลยครับ
เหรอพอไปขยับขึ้น
ครับผม นี่ครับเพิ่ง ในรอบห้าปีเพิ่งกลับมาต่อยครั้งแรกนะครับร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยสามห้า
น้ำหนักเราใช่ไหม
ครับผม
โอเค
จะมีโอกาสได้ล้างตาคนที่เคยเอาชนะเราไหม
ก็คิดว่าน่าจะมีครับน่าจะน่าจะมีครับผม
อืม
ก็แล้วแต่
นะครับ
ครับผมแล้วแต่เขาจะจัดดีกว่าครับ
อันนี้พูดถึงนะลดมาต่อยในร้อยสามสิบห้าปอนด์ในรอบห้าปี
ครับผม
เป็นไงครับมันลดมาต่อยครั้งแรกในรอบห้าปีเป็นไงบ้าง
ก็ก็เหนื่อยพอสมควรอยู่ครับเพราะว่าน้ำหนักนี้ไม่ได้ทำนานแล้วด้วยครับ
อือฮึอือฮึ
ปกติก็ต่อยร้อยสี่สิบร้อยสามแปดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไฟต์สุดท้ายต่อยร้อยสามเจ็ดอย่างเงี้ย
อือฮึ
ครับผม
แล้วเราคิดว่าจะยืนระยะในน้ำหนักนี้ได้ไหม
ก็ต้องต้องคิดว่าต้องเอาน้ำหนักนี้แล้วครับ
เอาน้ำหนักนี้เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ครับผม ต้องเพราะว่าผมไม่ได้ตัวไม่ตัวไม่ได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมตัวเล็กผมต้องกลับมายืนน้ำหนักตัวเองให้ได้ครับผม
อืม คือน้ำหนักนี้มันเหมาะสมกับรูปร่างที่เราเป็นอยู่
ครับผม
อืมครับ
ไม่เสียเปรียบจนเกินไป
ใช่ครับผม
โอเค อ่ะ
ครับผมอ่ะท้ายนี้นะฮะฝากถึงกองเชียร์ที่ติดตามให้กำลังใจยอดเหล็กเพชรสักหน่อยครับ
ก็ ขอบคุณแฟนมวยแฟน เอฟ ซี ด้วยครับก็วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมทำหน้าที่ได้สำเร็จแล้วครับผม
โอเค
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ยอดเยี่ยม